สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ ร้อนไหมคะทุกคน <laughs> สำหรับคนที่อยู่บ้านนะ สำหรับคนที่อยู่ออฟฟิศก็อาจจะหนาวกันใช่ไหมคะ มาดูกันสิว่าวันนี้ตาจะทำหัวข้อนะคะ คุณกำลังปลดล็อกความมั่งคั่งใดคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ มาดูความมั่งคั่งของทุกคนกันค่ะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อุ้ย อุ้ย หกไม้เท้า ปลิวออกมา 7ถ้วย อัศวินถือดาบ ราชาถือดาบ ถือไม้เท้า เจ็ด โอ้ ราชาถือเหรียญ The Magician คุณเก่งมาก ตาบอกเลย พลังงานของคุณคือคนที่เก่งมาก คุณเอาชนะ บางเรื่องได้แล้ว อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรออยู่นะคะ สิ่งที่คุณฝันไว้อะ คุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ตอนนี้คุณเหมือนกับเอาชนะใจตัวเองได้แล้วว่า เออ ฉันทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้นะ แล้วคุณมุ่งมั่นกับมันมากๆ คุณทั้งมีความมุ่งมั่น มีทั้งการแบบปรับเปลี่ยนเรียนรู้ปรับแผนนะคะ แล้วก็เอาใจใส่กับมันมากๆเลย เหมือนกับสมมุตินะคะ คุณอาจจะเอาชนะความ <laughs> ตาพูดนะ ความขี้เกียจบางอย่างของตัวเองได้ หรือความไม่มีวินัยของตัวเองได้ในบางอย่าง แล้วลงมือทำมันแล้วด้วย เช่น การเรียนรู้ การศึกษาอ่านหนังสือวันละ 5 นาที วันละ 10 นาที การดูคลิป YouTube เพื่อที่จะเอาความรู้ของช่องต่างๆอะค่ะ มาหลอมรวมเป็นตัวคุณ แล้วกลายเป็นอาจารย์คนอื่นก็ได้ หรือเอาความรู้เหล่านั้นเพื่อที่จะมาสร้างความมั่นคง ในเรื่องการเงินให้กับตัวเองก็ได้ค่ะ คุณสนใจแล้วโฟกัสกับการหาเงิน รวมถึงการสร้างเงินให้กับคุณได้แบบระยะยาวโดยที่คุณไม่ต้องไปเหนื่อยทำงานหนักอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำความฝันบางสิ่งบางอย่าง ตั้งใจมากๆด้วย มีทั้งไฟปรารถนา มีทั้งแรงฮึด ความมุ่งมั่นมาเต็มเลยนะคะ เพื่อจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ ตารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็ได้ หรือ การต่อยอด การทำธุรกิจของคุณก็ได้ค่ะ หรือณเวลาเนี้ย คุณอาจจะเรียนรู้เพื่อที่จะออกมาทำบางอย่างก็ได้ ถ้าคุณยังอยู่ในงานประจำอยู่เนาะ ก็เป็นไปได้ค่ะ จบสิ้นความไม่มีวินัย จบสิ้นความผัดวันประกันพรุ่ง สำหรับบางคนนั่นเองนะคะ พลังงานดีมาก มีทั้งไฟ มีทั้งแรงฮึดแรงใจ มีการแบบ เล่นแร่แปรธาตุกับตัวเองอะเสกได้ เขาบอกจิตมันเสกได้จริงหรือเปล่า คุณก็เลยแบบไปเรียนรู้ดูอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะเข้าใจว่า เฮ้ย ความมั่งคั่งมันเสกได้ด้วยตัวเราจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย จริงทุกคน มาดูสิ คุณกำลังปลดล็อกความมั่งคั่งใดคะ เรื่องเงินแน่ๆ อยากได้เงิน อัศวินถือดาบ เอ๊ะ เมื่อกี้เด็ก โอ้ เดอะซัน สุดยอดกดไปก่อน 4ไม้เท้า ความมั่งคั่งจริงๆจ้ะแม่ 6ไม้เท้ามาอีกแล้ว 9เหรียญ โอ้โห อะไรจะดีขนาดนี้ โอ้ย แถวแรกก็แบบว่าสุดจะว้าว คุณกำลังจะ ได้พบเจอกับเดอะซันของคุณเร็วมากกว่าเดิม ทั้ง การประสบความสำเร็จเรื่องของงาน เรื่องของตำแหน่ง การอยากจะไปแบบเจอคู่ อยากจะลั่นประตูวิวาห์จะได้ทำไหม จะได้แต่งงานไหมได้ อยากจะมีคู่แท้มีไหมคะ มีค่ะ หรือ เรื่องนั้นเรื่องนี้จะได้รับชัยชนะจะประสบความสำเร็จไหม เรื่องที่อยู่ในใจคุณน่ะ แน่นอน ไพ่บอกแบบนั้นนะคะ รวมถึง คุณจะกลายเป็นคนที่ยืนหนึ่งเรื่องการรักตัวเองอะ คุณจะไม่มีความคิดของการที่คุณรู้สึกว่า ตัวเองเป็นเหยื่อ ความคิดของการเป็นเหยื่อหมายความว่า เพราะเรื่องนู้นถึงทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เพราะเรื่องนั้นถึงทำให้ฉันเป็นแบบนี้ อันเนี้ยคือคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อค่ะ แต่คุณน่ะไม่ใช่แล้ว คุณคือคนที่มีพลังงานที่แบบ ไม่โทษคนอื่น ไม่โยนความผิดให้ใครเลย เพราะคุณรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันขัดขวางการบรรลุความสำเร็จอ่ะ มันขัดขวางการบรรลุความปรารถนาอันสูงสุดของคุณน่ะ แล้วคุณไม่โทษตัวเองด้วย คุณแค่วิเคราะห์ว่าอ๋อก็ต้องปรับแค่ตรงนี้ดิวะ อันนี้ไม่ดี ก็ค่อยไปปรับเรื่องนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ว่าอยู่ที่ตัวคุณ คุณคือคนที่ควบคุมความคิดและเป็นเจ้าของตัวเอง ไม่ใช่ว่าคนอื่นเป็นเจ้าของคุณ อันเนี้ยมันใช่มากๆ ทุกความคิดของคุณมันจึงเกิดเป็นการกระทำของคุณด้วย เหมือนกับพลังงานเมื่อกี้ของคุณที่มีทั้งความมุ่งมั่น ความชัดเจนในการลงมือทำ การมีไฟอะค่ะ คุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้มาจากความคิดของคุณเนี่ยแหละ เดอะซันของคุณเนี่ย แสงอาทิตย์เนี้ย มันจะช่วยเยียวยาทุกบาดแผลที่คุณเคยเจ็บ มันจะช่วยทำให้คุณได้รักตัวเองมากขึ้น โอบกอดตัวเองมากขึ้น รวมถึงได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันจำได้เหรอ มันจะมีเหรอ ที่คุณเคยสงสัยอะ ตารู้สึกว่าคุณ ลบล้างความสงสัยนั้นได้แล้วอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยมาก่อนหน้านี้ อาจจะมีพลังใจที่รู้สึกเหนื่อยล้าไปบ้าง เพราะว่าใช้งานเกินกำลังก็ได้ค่ะ บางที บางอย่างค่ะ คุณหันกลับมาดูแลจิตดูแลใจบ้างจากสิ่งที่ตาเห็นนะ ก็คือหันกลับมาดูตัวเองบ้างนั่นแหละ ดวงตาของคุณ การตื่นรู้ มันทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น มันทำให้คุณได้รับบางเรื่องที่คนอื่นเขาไม่เคยได้รับเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มมาจากความคิดของคุณ มุมมองของความล้มเหลวมันคือโอกาส มันคือการเรียนรู้ของคุณนะคะ เวลาที่คุณกลัวอะไรอ่ะ คุณจงจำไว้เสมอเลยว่า เพราะคุณกำลังเก่งขึ้น คุณถึงกลัวมัน เราต้องแบบยินดีกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตด้วยนะคะว่า คนอื่นจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ปะ ตารู้สึกว่าคุณน่ะ สุขใจ รู้สึกว่าพลังงานเนี้ยคือคนที่เลื่อนระดับขึ้นมาได้มากกว่าเดิมแล้วอะค่ะ เหมือนกับใช้ชีวิตในทุกวันแบบ ไม่ได้รีบร้อนละ ค่อนข้างที่จะเบาสบาย แล้วก็แบบ พอคุณอยู่ในจุดที่เบาสบาย อยู่ในจุดที่พัฒนาจิตวิญญาณของคุณไปเรื่อยๆอะค่ะ คุณจะพบเจอทั้งอารมณ์ที่มันเสถียร พบเจอกับความสุขบางอย่างที่มันวิ่งเข้าหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องคนที่ดีๆ พลังงานเดียวกัน หรือเรื่องอัศจรรย์บางเรื่อง สมมุตินะคะ คุณอาจจะแบบ ให้กับคนอื่น ในบางเรื่องนะ ให้คนอื่นในบางเรื่อง มันก็แล้วแต่ว่าคุณให้อะไรไปบ้างอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดความคิด การส่งความรัก การมีเสียงหัวเราะให้กับคนอื่น การเข้าใจคนอื่น อะไรแบบนี้ค่ะ มันคือการให้ที่คุณไม่ได้หวังอะไรถูกไหม แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะให้อะไรออกไปอะตาบอกอยู่เสมอว่ามันจะถูกย้อนกลับคืนมาหาคุณ มันจะถูกย้อนกลับมาเป็นอะเงินแปลกๆที่คุณได้มา การถูกลอตเตอรี่ ที่คุณก็ไม่เคยถูกอยู่ๆคุณก็ถูก นี่คือสิ่งที่จักรวาลตอบแทนคุณ ให้คุณได้ รับเงินนะคะ หรือให้คุณได้รับเงินจากสิ่งที่คุณให้คนอื่นนั่นแหละ แต่คุณอาจจะไม่เคยฉุกคิดว่า อ๋อ มันมาจากเส้นทางนี้เหรอ มันมาจากทางนู้นเหรอ เมื่อคุณได้ขุดนะคะ เส้นทางให้เงินเข้ามา ไม่ว่าจากทางไหน แล้วคุณได้ให้อะไรกับคนอื่นไปด้วยอะ ยังไงคุณจะได้รับมากกว่าแน่นอนนะคะ มีเรื่องอะไรอีก เรื่องงานก็ดี เรื่องเงินก็ดี ประสบความสำเร็จทุกด้านนั่นแหละ เดอะซันขึ้นมาเนาะ ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณรออยู่ มาไวด้วย The Tower ค่ะ มาไวเห็นไหม พอพูดว่ามาไวมาไวจริงๆ อัศวินถือไม้เท้า 9 ดาบ คืออะไรคะ 9 ดาบเปลี่ยนเป็น8ไม้เท้า โอเค ตารู้สึกว่านะคะ บางเรื่องจะเกิดขึ้นกับคุณ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ เกี่ยวกับเรื่องการได้รับเงิน หรือช่องทางการสร้างรายได้แบบแปลกๆ ให้บอกว่าอย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงมากจนเกินไป ทำทุกวันให้ดีที่สุดก็พอนะคะ พี่ไพ่บอกแบบนั้น รวมถึง ความสุขของคุณนะคะ อย่าไปฝากไว้กับใคร ความสุขของคุณ คุณสร้างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณจะได้เดินทางอีกครั้งหนึ่ง อาจจะแบบคุณอาจจะไม่ชอบทำงานที่อยู่ในออฟฟิศอะ อาจจะชอบเป็นเซลล์ อาจจะชอบทำงานที่แบบเคลื่อนที่อะค่ะ หรือว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็ทำงานได้ก็ได้นะคะ คุณจะได้พบเจอเส้นทางนั้นแหละ หรือถ้าสมมุติว่าคุณยังรู้สึกว่าเอ้ยฉันจะได้รับชัยชนะจริงๆหรือเปล่าอะ ยังมีความกังวลอยู่ ได้รับแน่นอนค่ะ คุณจะเปลี่ยนจากความคิดลบในบางเรื่องนะที่มันยังมีอยู่ที่มันยังฝังใจอยู่นั่นแหละ เปลี่ยนเป็นการก้าวหน้าในชีวิตในบางเรื่อง คืออาจจะเอา how to บางอย่างไปใช้เวลาที่คิดลบอะค่ะ อาจจะลองสั่งจิตหรือ self talk ดูเพื่อที่จะขจัดบางอย่างได้นะคะ สมมุติว่าวันนี้คุณทำงานอยู่ใช่ไหม แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกลบๆอะค่ะ เกิดขึ้นกับคุณเนาะ ตาก็จะบอกว่าให้ทุกคนลองที่จะแบบ self talk ขึ้นไปดูก่อนค่ะ เวลาที่เรารู้สึกหัวร้อน เวลาที่เรารู้สึกว่าเราคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะ ถ้าคุณยิ่งแบบ self talk ขึ้นไปใช่ไหม เป็นคำ self talk ของตัวเองนะ ไม่ต้องไปฟังของใครนะคะ เพราะว่าของเราเราแบบอินมากกว่านั่นเองนะคะ พูดขึ้นไปเลยค่ะ สมมติฉันเป็นคนที่ใจเย็น สมมติถ้าคุณเป็นคนใจร้อนนะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่แบบพร้อมบวกมากๆเลย ฉันใจเย็นมากขึ้นแล้ว ฉันนับ1ถึง10อย่างที่คุณตาบอกแล้วเนี่ย แล้วเย็นมากขึ้นจริงๆไหมนะคะ มันคือการที่พูดกับตัวเอง ในเรื่องที่แบบเป็นตรงข้ามกับเราจริงๆอะค่ะ แต่ย้ำกับตัวเองว่าฉันมีความใจเย็นมากขึ้นแล้วนะ เพราะคำพูดมันเป็นมากกว่าคำพูดทุกคน เพราะมันจะส่งขึ้นไปยังความคิดของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดจริงๆเนาะ ความรวดเร็ว เช่นนะคะ ตายกตัวอย่างเนาะ การออกมาเลยจากงานประจำเลย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า ไม่ไหวแล้ว แล้วออกมาทำในสิ่งที่รักเลยอะนะคะ มันจะพ่วงมากับความคิดมาก อยู่แล้ว เพราะมันคือ safe zone เพราะมันคือเงินเดือนประจำค่ะ แต่ถ้าคุณก้าวข้ามมันได้ ด้วยการหักดิบ ด้วยการ self-talk ด้วยการเอาเครื่องมือบางอย่างไปช่วยได้อะ อย่างที่ตาเป็นอะ ตามีหลาย how to มากๆที่ช่วยให้ตัวเองได้ก้าวข้าม ความเชื่อในบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีได้ค่ะ แล้วชีวิตคุณจะก้าวหน้ามากๆ ที่คุณจะเจอต่อไปเนี่ย พุ่งไปข้างหน้าแน่นอน ข่าวดีเนี่ย ข่าวดีกำลังพุ่งชนคุณแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น The Tower ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ตาบอกเลย เพราะพลังงานคุณเปี่ยมล้นมากๆ พลังงานคุณคือ The Sun น่ะ ทำอะไรก็จะมีแต่คำว่า success อุ้ย ไพ่กลับหัว ทำอะไรก็จะมีแต่คำว่า success จ้า มีอะไรอีกคะ ขออีก 5 ใบใต้สำรับ <laughs> ราชาถือดาบ 8 เหรียญออกมาอีกแล้วค่ะ 4 ดาบ พักซะนะ ทำงานน้อยลงแน่เลย 7 เหรียญค่ะ 2 ไม้เท้าค่ะ ใต้สำรับคือ ราชาถือเหรียญจ้า สุดจะว้าวไหม ความมั่งคั่งจริงๆค่ะ บทสรุปนะ คุณจะดึงดูดความมั่งคั่ง เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้ เกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลในการใช้ชีวิต การที่จะตัดฉับสิ่งที่ไม่ดี แล้วก้าวขึ้นไปสู่ความวางใจกับจักรวาลมากขึ้น นะคะ คุณจะมีทั้งความมั่งคั่งเกี่ยวกับเรื่องงาน ความมั่งคั่งเกี่ยวกับเรื่องการที่คุณไปเรียนรู้มา แล้วลองผิดลองถูกกับตัวเอง ความมั่งคั่งเกิดได้จากจิตของคุณด้วย คุณเชื่อว่าชีวิตคุณเป็นแบบไหน ชีวิตคุณก็ได้รับแบบนั้น ความคิดของคุณอาจจะเปรียบเหมือนน้ำหนึ่งหยด หนึ่งความคิดเท่ากับหนึ่งหยดน้ำนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดดี ทำดี มีพลังงานด้านบวกในทุกๆวัน หยดน้ำของคุณมันจะกลายเป็น ทะเล แล้วมันจะมีแต่คำว่าความคิดบวก เพราะว่าทุกสิ่งในชีวิตอะค่ะ คือกระจกสะท้อนตัวของคุณเอง ความคิดความเชื่อประสบการณ์หรือผู้คนภายนอกนะ คุณดึงดูดมันมาทั้งนั้นแหละ เวลาที่คุณมองกระจกอะแล้วคุณทำหน้าบึ้งอะค่ะ คุณจะไปบอกกระจกได้ไหมว่า เธอช่วยยิ้มกลับมาให้ฉันหน่อยสิ เพราะฉะนั้นอย่างที่ตาบอกใช่ไหมว่า ถ้าคุณยิ้มอะกับตัวเองได้ทุกๆวันอะแล้วคุณพยายามคิดบวกอะเรื่องที่ดีมันมาแน่ทุกคน แต่ที่ตาเปรียบเทียบกับกระจกก็หมายความว่า เวลาที่เรายิ้มกับกระจกหรือว่าที่เราหน้าบึ้งอะ เราจะไปบอกให้กระจกเปลี่ยนไม่ได้ถูกปะมันจะต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น คุณจะพบเจอกับความมั่นคงจริงๆ เรื่องงาน พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี คนที่มาลงทุนร่วม รวมถึงการขอพร ให้มีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ ให้มีชีวิตที่มีความมั่งคั่งทางด้านการเงินน่ะ คุณได้เจอราชาถือเหรียญแน่ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวล อย่าไปคิดว่าจะได้ไม่ได้ จะมาตอนไหน จะมาเมื่อไหร่ ปล่อยมัน ปล่อยจอย เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เอาเวลาไปวางใจ เอาเวลาไปทำเรื่องที่เรามีความสุข การไปเที่ยว การแต่งตัวสวยๆ การกินอะไรอร่อยๆ แล้วคุณจะไม่ไปสนใจอะไรที่มันแย่ๆอีกแล้ว คุณจะมีกำแพงของคุณ กั้นไม่ให้ใครที่เป็นลบๆเข้ามา หรือสื่อลบๆด้วยเช่นกัน คุณจะรู้สึกสบายใจที่ฉันได้เปลี่ยนแปลง เป็นอิสระจากอดีต เป็นอิสระจากอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะเราจะโฟกัสอยู่แค่ปัจจุบันขณะนั่นเองนะคะ การคิดลบคือการส่งสัญญาณว่าเราพัฒนาตัวเองได้อีก คุณรู้มันอยู่แล้ว คุณจะพบเจอความมั่งคั่งจริงๆ รวย มีงานที่ดี งานที่รัก วางใจในจักรวาล วางใจในคำขอพร ลงมือทำไปเรื่อยๆ อย่าหยุด7เหรียญนะคะ แล้วความมั่งคั่ง ความมั่นคง จะตามมาเองแน่นอนค่ะ เอาล่ะค่ะ แล้วไพ่นางฟ้าล่ะ อยากบอกคุณว่าอะไรคะ โอ้โห มาพร้อมกัน you are ready กับ in the near future จ้า ไปโลด แล้วก็ remain positive โอเค เกต พร้อมรับความมั่งคั่งหรือยังคะ แต่เราจะบอกว่าคุณพร้อมอ่ะ คุณพร้อมรับอยู่แล้วแหละ แต่ จะต้องเป็นเวลาที่จักรวาลคิดว่าคุณพร้อมนะคะ เน้นย้ำคำนี้เสมอเนาะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานด้านบวกไปก่อน เพราะว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยไพ่บอกแล้ว พลังงานเป็นแบบนั้น พลังงานโดยรวมนะคะ คุณจะได้พบเจอกับการติดปีก ติดลมบน เป็นคนเหนือเหนือบินสูงไปเรื่อยๆ แล้วให้รักษา พลังงานด้านบวกเห็นปะของตัวเองให้เป็นแบบนี้นะคะ อย่าเป็นแบบนี้อันนี้ไม่เอาให้ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ได้เป็นไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วคุณจะพร้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้เจอเพราะว่าความธรรมดาสามัญจะเข้าโจมตีคนที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอเพราะมันเป็นเรื่องปกติ ความธรรมดาสามัญคือ ความโกรธ ความเกลียดความหัวร้อน ความคิดลบทุกอย่างเลย เพราะคุณคือคนที่ยอดเยี่ยมไงเล่า มันก็เลยเป็นเรื่องปกติที่คุณจะต้องเจออะไรแบบนี้ เพราะคุณเป็นยอดมนุษย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นขอไพ่ใบนี้อีกสำรับหนึ่งค่ะ อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะไพ่พันตา ความมั่งคั่งใดจ๊ะหลั่งไหลมาเลยจ้ะเรื่องเงินเนี่ย เรื่องเงินเรื่องงาน เด่นเด่นสุดๆโอ้โห ขนลุกอ่ะ โอ้ยเปิดใบเดียวได้ไหมอ่ะทรัพย์สมบัติจริงๆจ้าสุดยอด เอาไปเลยค่ะทุกสำรับ ทรัพย์สมบัติไอเดียโอเคให้ความรู้และ ความสำเร็จจ้า ปลดล็อกความมั่งคั่งปลดล็อกหีบสมบัติปลดล็อกมรดกตกทอดหรือทรัพย์สมบัติที่อยู่ชาติไหนๆฉันขอเอามาใช้ชาตินี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะคุณจะมีไอเดียบางอย่างเจิดจรัสปรับมุมมองปรับความเชื่อมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตชีวิตของคุณมันจะโอเคมากขึ้นจักรวาลรับทราบจักรวาลโอเคฉันอยู่ในช่วงจัดสรรนะจ๊ะเธอจะต้องสร้างความเชื่อมั่น remain positive ไปเรื่อยๆนะคะป้อนความบวกไปเรื่อยๆไม่ใช่ความหัวร้อนพร้อมบวกนะคะเพราะฉะนั้น นอกจากคุณจะ สามารถ healing ตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยหรือปลดล็อกตัวเองด้วยกุญแจบางอย่างได้คุณยังจะสามารถให้ความรู้กับคนอื่นได้ด้วยถ้าคุณอยากทำนะดอกจันคำว่าอยากทำนะคะเพราะฉะนั้นคุณ อย่าไปสนใจคนที่พยายามที่จะลดแสงคุณลงมานะคะ เพราะการลงมือทำ นะคะนำมาซึ่งพลังและพรสวรรค์ที่แฝงอยู่ในตัวของคุณ ถ้าคุณไม่ลงมือทำอ่ะดอกไม้ของคุณมันจะไม่บานอยู่แล้วค่ะคุณน่ะ จะเป็นยอดมนุษย์ขึ้นเรื่อยๆคุณจะสำเร็จขึ้นเรื่อยๆบรรลุผลได้รับชัยชนะจริงๆทุกอย่างมันจะตรงตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้เพราะฉะนั้นอย่าไปปล่อยให้ลบๆมันเข้ามาเยอะปัดมันเอาเหรียญอันนี้ค่ะปัดมันออกไป ฉันรับเหรียญฉันรับทรัพย์สมบัติ หีบฉันเปิดแล้ว ฉันได้รับมันแล้ว you are ready ทรัพย์สมบัติขึ้นตรงกัน สุดยอดไหม รับไปเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ